มี5สีเอาสีฟ้านะ โอเค มาจากไหนเนี่ยอยู่แถวนี้เหรอ ใช่ไหมพี่มาพี่คุ้นหน้า เครื่องเก่าใช้ iPhone ไหม
เคยใช้ค่ะ 11แล้วแบตมันไหล
ID อ่ะ ID จำได้ไหมสร้างใหม่นะแล้วตอนนี้ใช้อะไร Android เหรอ อ่ะแกะเองเลยมาเดี๋ยว ผ่อนแค่2 ปีนะเออ พันนิดๆโอเคแล้วล่ะเออไม่ต้องไปผ่อนต่ำกว่าพันหรอก ต่างกันอีกแค่นิดเดียว โอเคสีฟ้านะ เดี๋ยวพี่ติดฟิล์มให้ทำ ID ใหม่ทำ ID ใหม่เลยนะย้ายข้อมูลไหม โอเคครับ ได้ย้ายได้หมดเลยอือฮึอันนี้คืนนะ ขอบัตรประชาชนด้วย
รับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนแค่ปิดไหมคะ เชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะ5 นาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือ8ริวฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว